กินดีๆลูกกินเยอะๆนะกินเยอะลูก ว่าจะดูดเป็นโอ้โหกินดีๆลูกกินดีๆอ่ะ จุกนมก็ไม่ค่อยดี ดูดก็ไม่ออกต้องเจาะเจาะก็ไม่ออกอีก ต้องคอยบีบ ไม่บีบก็ไม่ไหล กินเยอะลูกกินเยอะนะครับ จับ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  กินดีๆลูกนะครับครับกินเยอะลูก หนูจะได้รอดนะลูกนะต้องกินนมเยอะๆลูกรู้เปล่าจะได้โตเนาะ อย่าบอกนะหลับขานมมาลูก กินดีๆกินดีๆลูก โอ้โหมือฟ้ามือขวามือขวามือขวาลูก